สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ FC ผู้ติดตาม อ้ายเหลิมยโสธรนอนซัด บ่าวเหลิมมักบ่ เฟซบุ๊กลูกชายพยวัฒน์กาละวงศ์ โอ้ จะแม่นหลายซื่อคักครับพี่น้อง มื้อนี้พาพี่พาน้องครับ มาเบิ่งงัวบ้านๆ ครับ เกษตรกรเหลิมนี่แหละพี่น้อง ตอนนี้เกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเนาะพี่น้อง ราคางัวนี่บ่ต้องเอ่ยถึงครับพี่น้อง ถืกขายก็ยากครับ ไปต่อบ่ได้ บ่าวเหลิมมักบ่ก็ซื้องัวมาตั้งแต่งัวก็ราคาสูงพุ้นละครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ราคาตกลงมาต่ำเติบ <laughs> ก็บ่เป็นหยังครับพี่น้อง พ้อซุอย่างล่ะครับ อย่างเช่นครับนี่ ตัวที่พี่น้องเห็นเนาะนี่ สิมาถ่ายให้เบิ่งครับ คำคูณครับพี่น้อง ประวัติของคำคูณ เป็นลูกของนางใหม่พุ้นครับ ซื้อมาแต่อำเภอเดชอุดม บี้ เป็นลูกนางใหม่ ท้อง ตอนนั้นมาท้อง 4 เดือนครับพี่น้อง บักคูณ ออกมานี่ โอ้ย โหนกพี่น้อง กกขากะใหญ่ โหนกกะใหญ่ สีแดง นี่แหละครับ ผ่านไปได้เดือนกว่าๆ นี่แหละพี่น้อง เจอโรคฮิตของงัวครับ ลัมปีสกิน ไข้ออกตุ่มนั่นแหละพี่น้อง วิธีการรักษาตอนนั้นมันก็มีสองวิธีการครับ วิธีการที่หนึ่งเพิ่นก็บอกว่าให้รักษาตามอาการ ผู้เพิ่นเคยหายเนาะ วิธีการที่สองก็คือให้หมอมาฉีดยาครับพี่น้อง บ่าวเหลิมมักบ่ก็เลือกวิธีการที่หนึ่งนี่แหละครับ ก็คือซื้อยามาให้บักคำคูณกินเอง บ่หายครับ อาการทรุดลงเรื่อยๆ สุดท้ายบ่าวเหลิมมักบ่ก็ได้ให้หมอมาฉีดยาครับ เกือบแม่นตายพี่น้อง เปื่อยออกเบิด แผลเปื่อย เน่า มีฮอดหนอนพุ้นล่ะพี่น้อง บ่ต้องบรรยายสรรพคุณ รักษา 2 เดือนเกือบ 3 เดือนพุ้นเด้ครับ บักค้ำคูณ แนวผู้ลางคนเพิ่นก็ว่าถ้าฉีดยาแต่น้อย งัวก็มีโอกาสเสียชีวิต บ่าวเหลิมก็เลยบ่กล้า ก็เลยรักษาแบบธรรมชาติ รักษาตามอาการ ซื้อยามาให้กิน ยาเขียวตาใบห่ออิหยังนี่แหละครับพี่น้อง บ่ได้ผลครับ บ่าวเหลิมก็เลยจากประสบการณ์เนาะพี่น้อง กับหลายๆ ท่าน งัวช่วงนั้นก็เป็นหลายครับ สรุปแล้ววิธีการที่บ่าวเหลิมว่าน่าสิโอเคที่สุด ก็คือการฉีดยาครับ เฮาฉีด สมมุติว่ามันเป็นมีตุ่มจักเม็ดหนึ่ง ถ้าเฮาฉีดเร็วเท่าใดแฮ่งดีครับพี่น้อง ถ้าภาษาทางการแพทย์เพิ่นก็สิว่ารักษาไว้ได้ท่วงทัน ประมาณจั่งซี้ล่ะครับ แต่ว่าบ่าวเหลิมผัดกินยาส่ำคนรักษาเองกินยาเองนี่แหละครับพี่น้อง มันก็ยืดเยื้อ มันก็สิเริ่มดื้อยา มันก็บ่หาย แต่ว่าถ้าเฮาไปหาหมอ เฮาฉีดยา มันก็สิหายครับพี่น้อง บาดนี้ อันโตหายนี่บ่ปานใดดอกพี่น้อง ถ้าเฮารักษาช้าเนาะ เป็นเดือน 2 เดือนคือบ่าวเหลิม นี่แหละครับ ปัญหานี่ก็คือบริเวณใบหู แต่กี้นี่หูงามๆ เด้ครับ หูเพียงปาก เข้าสูตร เข้าตำราพุ้นละพี่น้อง กกขาใหญ่ มีโหนกหลังแปะแลบแซบพุ้นแล้วออกมาใหม่ๆ แต่ว่าหูสอยว่าแม่นเด็กแว้น มักบ่ เอา โอเคครับพี่น้อง เป็นประสบการณ์นี่ละ ถ้ารักษาบ่ทัน ส่วนที่มันเอาคืนบ่ได้ก็บริเวณใบหูนี่ล่ะครับ หลักๆ บักค้ำคูณ หูขาดก็มี หูแหว่งก็มี ทั้งพี้แฮ่งเป็นคักครับ หูสอด ว่าแม่นวัยรุ่นระเบิดหู โอเคครับพี่น้องครับ บ่าวเหลิมมักบ่ก็มาแชร์ประสบการณ์ นอกจากราคางัวตกต่ำ ขายบ่ได้ราคาแล้ว ส่วนหนึ่งก็คือโรคภัยไข้เจ็บนี่แหละครับพี่น้อง คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับพี่น้อง ขอกล่าวคำว่ามักบ่